ไงไม่เหมือนสมัยก่อนใช่ไหมคะ
ช่วยกันนำไปเออ
เอาละ
ค่ะ
มีอยู่เรื่องที่อยากจะเล่าเป็นเรื่องแรกในเช้าวันนี้คือดีใจแทนน้องชายของเรานะครับเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมจำได้บี้สุกฤษฎิ์ได้มีโอกาสมารายการเรา
อืม อืม
และได้มีโอกาสพูดถึงโปรเจกต์ที่จะไปเล่นละครเวทีที่บรอดเวย์นะครับก็มีการคุยกันเป็นปีแล้วล่ะพี่บอยเองก็อยากจะให้บี้โกอินเตอร์จริงเพราะว่าเด็กคนนี้มีความสามารถมาก ก็ได้นำบทเรื่องข้างหลังภาพเนี่ยที่มีการดัดแปลงเนี่ยไปให้กับนายทุนได้ลองดูลอง test ดูว่าจะซื้อไหมปรากฏว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ผมไปเช็คใน broadway.com เขาประกาศเรียบร้อยเขาอ่านเป็นภาษาอังกฤษหน่อยแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
New musical Waterfall นะ inspired by Thai novel Eyes Broadway with บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว as its star เนี่ยที่คุณเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็ confirm เรียบร้อยแล้วว่าตกลงเรื่องนี้จะเกิดขึ้นแล้วครับ
ค่ะ
อืมได้ดูแน่
นะฮะละครเรื่อง Waterfall เนี่ยถ้าเกิดว่า จะให้ลงรายละเอียดนิดนึงเนี่ยนะครับก็ต้องขอบอกว่าละครที่ว่าเนี่ยมันก็คือข้างหลังภาพฉบับโกอินเตอร์
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะเป็นแนวโรแมนติกที่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
ถ้าเวอร์ชันข้างหลังภาพแรกเลยที่ดูเนี่ย พระเอกเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นถูกไหม
ใคร
ไม่ไม่ไม่พระเอกต้องเป็นคนไทย
เป็นคนไทยหมดสิ
ไทย
และนางเอกเป็น
ทุกอย่างไทย
ที่เอกไทยแต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยนางเอกเนี่ยเป็นฝรั่ง
แต่เรื่องอ่ะ
อ๋อหรือ
นางเอกนี่เป็นฝรั่งนะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อ๋ออ๋อ
ต้องบอกว่าคนที่อยากที่จะไปดูนะคะต้องเตรียมเก็บตังค์แล้วเพราะว่าจะมีการแสดงในเดือนมิถุนายนนะคะในปีหน้า
ครับ
ปีหน้านี้นะคะที่ Pasadena Playhouse
ที่แคลิฟอร์เนีย
ค่ะแล้วก็จะย้ายมาจัดต่อที่
แคลิฟอร์เนีย
The Great White Way ในปี 2016 ยังมีเวลาเก็บตังค์อีกเยอะ
เดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงคือในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะจัดที่ โทษทีครับกลางปีเนี่ย Pasadena Playhouse อย่างที่ว่า
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วจะย้ายไปที่โรงละครที่ Seattle นะครับ Fifth Avenue Theater และหลังจากนั้นเนี่ยที่ธัญญาบอก Great White Way คืออะไร Great White Way ก็คือชื่อเล่นของ Broadway
โอ้
Broadway นะเพราะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่นิวยอร์กยังไม่มีไฟเนี่ยถนนเส้นแรกที่มีไฟคือ Broadway
อืม
แล้วก็จะมีไฟสีขาวๆดังนั้นเขาเลยเรียกว่า
อ่า
The Great White Way
อ๋อไวท์
นั่นมันเป็นเหมือน
อ๋อ
nickname เหมือนฉายาของ Broadway แปลว่าปลายปีนะ 2016 คงจะได้บรรจุเข้าสู่
2016 ค่ะ
Broadway อย่างเป็นทางการก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับบี้
ยินดีด้วยจริงๆ
นะครับแล้วก็พี่บอยด้วยนะครับ
ก็ต้องไปอยู่ที่นู่นเลยเหรอเนาะ
ไม่แต่พี่เคยสัมภาษณ์เขานะบอกโอ้โหเขาทรมานมากทรมานคือ
ครับ
มันยากนะกับการที่ไปเล่นละครบรอดเวย์แล้วต้องใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมด
อือหือ
พี่
กับการเหมือนกับต้องไปนับหนึ่งใหม่โอ้เขาสู้มาก
แต่เอาจริงๆนะเด็กคนนี้เป็นเด็กใฝ่ดี
เขาสู้มาก
เด็กคนนี้เป็นเด็กใฝ่ดีซึ่งไม่แปลกหรอกถ้าสมมติเขาจะดังขนาดนี้
เขาสู้มาก
ครับ
เด็กคนนี้เคยเจอเขานะให้ดังขนาดนี้นะเขาก็ยังพยายามสมมติรุ่นน้องเนี่ยมีเรียน
อืม ฮะ
acting อะไร
อ่า
เขาก็จะไปแจมด้วยตลอด
เออ
คือเป็นเด็กใฝ่ดีอ่ะไม่แปลกอะไรเลย
เออเออ ดีดีนะคะ
ใช้เวลา 2 ปีในการ
อ่ะ
train ในการซ้อมในการที่จะฝึกฝนให้ตัวเองเข้าไปสู่บรอดเวย์
ค่ะ
ทำจนได้แล้วก็ยินดีด้วยแล้วกันนะพี่นะ
ทำจนได้ยินดีด้วยนะคะน้องบี้น
ค่ะ
ดีใจจริงๆกับบี้สุกฤษฎิ์อ้าวอีกข่าวหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะอันนี้ท่านดูตื่นมาคุยอยู่เนี่ยแต่เราจะเล่าให้ฟังเรื่อง
ะ อ่า ค่ะ จบน้องบี้แล้วมาน้องอะไรล่ะ